Let's go. ใช้เงินเท่าไหร่วะเนี่ย
หรือไม่ก็มันมีกี่อันไอเดนมีกี่อัน
32ครับ
อ๋อ32ถ้างั้นต้อง
ไม่แต่เหรียญกูยังไม่ครบ200นะ
ไม่เดี๋ยวแก๊งออกตีให้ไงไอ้ก็มันขาด100เดียวก็มึงครบแล้ว
มึงก็ตีบูปินไปก่อน
เออมึงตีบูปินไปก่อน
ตีบูปินไปก่อนเลยเหรอ
ใช่ถ้าบูปินติดมันก็ได้ไม้พูเลยวันนี้
มันโง่จริงเลยนะ
ไป
เอลี่มาเอดีครับ
ปิดเลยปิดเลย
ตีล่อซาลี่
ขอบคุณครับ
ไอเดน
ครับว่าไง
รู้ป่ะตอนไอเปตีตีบูปินอ่ะกูเสียให้มันเป็น100 เม็ดอ่ะ
ใช่
คุณทันเดอร์เรียกอะไรครับ
เออเปตีมันตี9ทีอ่ะ
เลข2023ครับ
อะไรนะครับ
2023
อะไรนะ เกอร์กระเป๋าเลย เกอร์ เกอร์ไอควายมีปากปะเนี่ย
ครับ
หยิบมาก่อนมึงหยิบมาก่อน20 อันอ่ะ
เออหยิบมาแล้ว
เออไปให้มันตรงโน้นเลย
หลุดมั้งอ่ะดูทรงอ่ะ
วิ่งอยู่
คุณ
นานยังวะ
21,000กระเป๋าอะไร
20
อันละ500ด้วยขายกดกำไรปะเนี่ย
ให้เลยเอเดนให้เลย
มันอันละเท่าไหร่อ่ะ
อันละ500
500
ลองแล้ว
ครับให้เลยให้เลยเอเดนจะเอาเงินทำไม
ขาย500ตลอดอะเพราะว่ามันเหรียญละ500แล้ว
ของ
มันมีอันนะ
32 อัน500มันเท่าไหร่
35 35เมื่อกี้35 17,500 2097
พี่ตีเอ้ยเดี๋ยวนะเอาเพชรที่ใครวะ
17,500
นะเมื่อกี้ผมเอาเพชรจากใครนะอ๋อพี่เปียกเหรอพี่เปียกอยู่ไหนอะ
กระเป๋าอะไร
ยังซี่มา
ผมเป๋า1364
ยังซี่เปียกมานี่มา
ผมครับ
เอา2020ให้
เชี่ยตังค์ไม่พอแล้ววะต้องไปกด
เจอกันเจอกัน
อันนี้5ชุดใช่ปะ
ใช่ คอปเตอร์ใช้เปิดเอานะ
ค่ะพี่เดอร์กำลังไปเหรอ โอเคได้
ไม่ได้เปิดหรอ เราเปิดตรงนี้ได้อะนะ ชึบ ทำไมให้มันก็สี่กล่อง จัดแม่งเลยละกัน เฮ้ย ต้องขอพรกัน ปูน copper ทอง เหรียญไม้ เหล็ก ปูน copper ไม้ทอง
ได้ไหม
ปูน copper
เอาบูปินมายัง
เหรียญไม้ เหล็ก ขอพรหน่อย
ขอพรเหรอ
ขอพรหน่อย
พรอะไรดีอะ จะต้องกราบไหว้มันกราบไหว้โต๊ะมันแบบเขา
พรทับอะ
หาชมพู่
ไม่เป็นไรเขาปิดหูอยู่ไม่ได้ยินหรอก
ฉันหาเห็นไหม
ก็ดอกที่สองไปดิ
โต๊ะไม่ชอบโต๊ะบอกว่าพูดไม่ดี
ใช่เหรอ
ใช่ ฮะ เธอออกมาดิดิ
ติดแล้ว เธอ
เธอรู้ไหมเขาตี200 ที
ก็ ไอ้แค่กูหาของแทบตาย ตีสองทีติด อะไรนะ
อ้าวคือเขาตี200 ทีทำไมเธอติดทีที่สอง
ก็เธอตีไป200ไงเขาตีสองทีพอไง
ไม่คุยกับเธองอน
ไม่เชื่อเหรอ
ติดส่ง
เอ้าทำไมมันควักไม่ได้อ่ะ
พักข้างนอกพักข้างนอกนี้พื้นที่นี่หรือเปล่า อะไรอ่ะ
ก็สองทีไงเธอ
เขา200ทีเธอ
แล้วถ้าตีทำไมต้อง200ทีตีสองทีพอแล้ว ไม่
เขาลองตี
สองทีพอ
ไอ้เขาลองตีแล้ววะ
ไม่ ไม่ต้องหรอกเปลือง ฮะ
แจ๊ด ไอพี่ GT ตีไปสองทีติดไม้เฟส แล้วหนูตีไป200ที แล้ว
เอาไม้อะไรไม้กอล์ฟไหม ไม่เขาตีไม้กอล์ฟอีกไหม
อันนี้ ถ้าเธอจะเอา แดดขอมาอีกรอบ
เธออย่าเพิ่ง กลับไปตู้ไป airdrop สักรอบก่อนไป
ไม่เคยลองของเลยว่าไงเธอขับไหม
เอากลับไปตู้กันดิ ขับรถ
ไอ้เปียก เปียก
ว่า
เอา lockpick
หมดแล้วค่ะ
กับ AED ที่ใครนะ
มึงมีข้าวปะ
ตอนนี้น้ำหนักในตัวเหลือเท่าไหร่คะ
มึงมีข้าวปะกูจะตายเอาข้าวมาก่อน1 1 4 1 3ตัว4 1ตัว
167เหรอคะ
เขาเพิ่งจะกินข้าวไปเอง
ของเขาก็ครึ่งหนึ่งเถอะ
เขาเต็มร้อน
อย่าไปหยอง เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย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 
แล้วเบรกอย่างนี้
เอาไปชนทำไม
sorry ครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
อายุ
ครับผม
อ่ะกระทืบซ้ำกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
<laughs> ให้ทุกแก่ท่าน
น้องเขาขับรถเก่งไปหน่อยเธอ
อายุไปไหนวะ อายุไม่เล่น airdrop เหรอ
น้องไม่น่าเล่นน้องน่าจะยังไม่มีอาวุธหรือเปล่า
ใช่
ใช่เพราะเห็นน้องมาตีอาวุธอยู่ airdrop ตรงฉลามด้วย
โล่งเลยดิ
โล่งอะไรอ่ะ เชฟน่าจะช่างน่าจะมา ได้เห็นช่างโพสในทวิต
อันนี้ไม่ใช่ช่างใช่
มีแต่ช่างอ่ะเธอช่างกับเชฟช่างหมดเลยนะ
เอาไง
เราต้องไปลุมฝั่งโน้นรวมฝั่งโน้น
ฝั่งไหน
นั่นน่ะฝั่งคนน้อยๆอ่ะรวมฝั่งเชฟ
จะอยู่กับพี่หรือกับพ่อ
พ่ออยู่เชฟพี่เขาไม่น่าอยู่แล้วมั้งพี่โจ๊กอ่ะ
ใช่ มารวมกับเชฟก็ได้นะครับตีช่าง
หน่วยงาน
อยู่ด้วย
กับผู้เล่นที่ไม่มีแก๊ง
น้ำหอมใช่ไหมเนี่ย
ได้ใช่ วัด
มาเล่น
โคตรก๊อตอ่ะ
ก็ได้
เอาทุบใช่ไหม
ของโคตรก๊อตอ่ะ
ใช่ครับขอชุบ
ตรงนี้เลยไหมหรือ
แล้วห่อไข่มันห่อหมอ
เดี๋ยวหมอเขาชุบให้ครับตรงนี้เลยแต่ต้องไปนอนโรงพยาบาล
ไปกินเร็วน้ำหอมมารอแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขาจะกดวะเขาจะกด
เอามาทำไมพี่กินมาไม่มีอาวุธ
ผมเห็นปืนแล้วผม
ไม่มีประโยชน์
พาลุ
<laughs> ให้มาต่อยเอาก็ได้
ผมยืนตรงนี้ผมอุ่นใจแล้วเห็นปืนแล้วก็บอก
ให้เรามาพวกเดียวกันเลย
มาเร็วฝั่งอีกฝั่งนะฝั่งอึดนะ ช่างเขาเยอะนะเขาชุบด้วยของเขาเยอะ
ของก็เยอะ ของก็เหลือกินเหลือใช้
ลืมเอาเพ
ของนี่หน่วยงานตีกันนะครับนั่นช่างใช่ไหม
ข้างในข้างใน
โอ้โห พอดับแล้วเสียงโคตรเงียบเลย
มาแล้ว
แต่เธอซื้อเป็นเนตไม่ใช้
8 คน8 คน
ตอนเล่นอย่าพูดวอนะ
มันกด login ได้ฟรีอะรออีก2 วันเห็นอยู่
ตึงมาแล้วตึงมาแล้ว
แล้วซิ่งจังวะ
เราเกิดตึงนะเองอ่ะ นี่เอง เห็นปะไม่ตีมา2 ทีติด
ป้า ถ้ามีคนเก็บเดี๋ยวป้ายิงเดี๋ยวมาฟันให้โอเค
ถ้า100 ทีค่า
เรามีปืนด้วยเหรอ
ธรรมดา
ได้เล่น
คือเราพาใช้ด้วยได้ปะ
เรื่องแสงนี่ damage มันแรง
มันเท่าไม้เบสธรรมดานะครับ
เหมือนไม้เบสปกตินะครับแค่มี skin เฉย
ไอเบสแจกฟรี มัน
ของที่ติดเลยเหรอ
ใครถือไม้นี้มันชอบดูดหัวเพื่อนนะครับ
ใช่เหรองั้นเดี๋ยวหนูถือบ้าง
จะดูดหัวกันนะ
เล่นวงนอกแล้วกันให้
ต่อยตัดก็ได้ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้เข้ามารับ
ต่อยตัดเอาก็ได้ ทันยังไม่มีใครเก็บ
ทันค่าโดนลุม10 คนอยู่ค่ายื้ออยู่
ไม่ใช่ไปเก็บเลยก็ได้ครับไป ผมกูยิงคุ้มกันให้
ใครเก็บ
เขาไม่กล้า
ไม่กล้า
มีแค่สองตี้เหรอมีแค่สองตี้
ใช้เวลานาน
มี
คนที่มีอาวุธอะไปเลย
กินไหม
ไปเก็บเลย
เตอร์มันไม้ภูเห็นเปล่า
ต้องเอา
ต้องเอาไม้ภูก่อน
เฮ้ยเรารอพวกเราได้นี่
ใกล้ถึงยัง
ไว้ก็ได้
ยืนรอ
เล่นครบ
ไวเตอร์ก็ไม่กล้าเข้าเห็นพี่
ไม่ต้องพูดวอลแล้วนะไม่ต้องพูดวอลแล้วนะ
โอเค
ฝั่งเราอยู่บน
เฮ้ยช่างไม่กี่คนเองเนี่ย
เนี่ยโลมาทางขวาหน่อยนี่มันเป็นเนินอ่ะ เนี่ยตรงนี้เป็นเนินเล่นได้
ไอพี่กินไปนี่แล้ว
คุยเยอะปืนโคตรโกง สวย
ไอ้ปืนดิ
อุ้ย
ตาย สนับป้ามาช่วยแล้วอุ้ย ตาย ปืนกูเอง อุ้ยเหี้ยกูโดนไม้
กูไอ้เหี้ยแค่
ทีเดียวเองป้า
แหมแหลมเดียวนะ
เก็บไปสองแล้วเพื่อนเก็บไปสองแล้ว
กูกระเด็นเลย
ได้ปืนดิ
เอ้าน้ำหอมไม่ใช้มีดอะ
มีไอดีเปล่ามีไอดีเปล่า
เฮ้ยโอ้โหแตก
คนเดียวชมพูคนเดียวชมพูคนเดียว พี่ดื้อพี่ดื้อโชว์เขาพี่ดื้อพี่ดื้อเฮ้ยพี่ดื้อโอ้โหพี่ดื้อ ก็เต็มเป่า
ไอเชฟเนี่ยเปิดกล่องเฮ้ยมีไอดีเปล่า
เฮ้ยเชฟเหลือสองเชฟเหลือสอง เฮ้ยอุ้ย เออสวยสวยเฮ้ย2-2เอาดิ2-2เอ้ย2-1แล้ว อุ้ยป้อมเพนเขาป้อมเพนเออสวย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยโอ้ยเหลือสองคนเองเราได้อยู่